สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่ GCWIN 99 นั้นเพื่อนนะและที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือเกมสาวน้อยนักล่าปล้นนั้นเพื่อนนะ ก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ และที่สำคัญนั้นเพื่อนนะก็เป็นค่าย PG เหมือนเดิมครับผมมา เอามาที่ 4K นะเพื่อนนะไปที่เป็นสูงสุดเลยแล้วกันนะเพื่อนขอแบบตึงๆฮะไป10รอบฮะยังไงครับผม ดีหรือเปล่ามาหรือเปล่าฮะโอ้โหเงียบอ่ะ เงียบอ่ะ เอาให้หมดครับผมเอาให้หมดฮะหมดไปเลยหรือเปล่าสวยครับผมยังไงคิวมาวายมา ผมว่าหมดจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสวยงามฮะวายลงมาแบบนี้ครับผมไหลเรื่อยๆฮะไหลเรื่อยๆฮะโอ้โหแล้วสวยของตัวคิวฮะ A แถว2ครับผมยังไงแล้ววายมาแถว2แจม แจมครับผมแจมอย่างนี้แบบนี้แจมเลยฮะยังไงครับผมโอ้โห 7,200 ว่ะเฮ้ย เฮ้ย มาแบบนี้ก็สวยนะครับ ยังไง เงียบกริบ สวยงามอย่างนั้นแหละสวยโอ้โหวายแถว2แถว3 9,900ว่ะเฮ้ยวายแถว2มาอีกหรือเปล่าไม่มาครับผมไปอีก 1,400 จะมาอีกหรือเปล่าโอ้โหไปอีก 2,500 จะมาอีกหรือเปล่ามาครับผมไปอีก 1,600 ฮะจะมาอีกหรือเปล่าครับผมโอ้ประตูคิวไปอีก300ยังไงครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โห 16K แน่นๆครับผม มา แล้วยังไงต่อครับผมตัว K แถวแรกสวยงาม K เพื่อนโอ้โห คิวมาเฉยเลยว่ะ สวยงามฮะวายมาแบบนี้ดีโอ้โหวายจะ2ด้วยฮะ 2,100 ครับผมโอ้โหแล้วแจ่มๆก็มา 4,700 ฮะ แล้วยังไงครับผมโอ้โหไปอีก300แล้วยังไงครับผมโอ้โห 6,000 สวยครับผม 2,800 ไม่มีตัวคูณนะเนี่ยยังไง หวานเจี๊ยบไปอีกแล้วฮะท่าน 17K เกือบ 18K ฮะแต่ scatter ยังไม่ลงฮะตอนนี้ 40K แล้วครับเพื่อนครับโอ้โหโคตรแจ่มฮะ มาครับผมไอ้สวย ตัวไหนต่อโอ้โหวายมาช่วยฮะ วายมาช่วยแล้วลงมาหรือเปล่าจะลงมาหรือเปล่า1 2 3เรียบร้อยครับผมลงฮะ ลงไปแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนครับ10 free spin ฮะมา ขอแจ่มๆสวยมาได้ไหมเพื่อนมาได้ไหม โอ้สวยฮะ260ครับผมโอ้โห scatter มีตัวคูณดาวแจ่มฮะ2,400แล้ว scatter มา2ตัวเฮ้ย ถ้าเข้ามาฟรีในฟรีนะบอกเลยว่าแจ่มแน่นอนฮะ ยังไงโอ้โหเงียบอ่ะ เงียบอ่ะ เรียบร้อยตัวเคสวยฮะ ยังไง โอ้เหลือ3ฟรีเพื่อน อีก2ฟรีอ่ะเพื่อน อีก1ฟรีอ่ะเพื่อน โอ้โหฟรีสุดท้ายฮะ ยังเงียบอยู่เลยฮะ มา 43K ก็ถือว่า ไม่ได้สักเท่าไหร่นะเพื่อนนะมาสวย ยังไง scatter ลงอีกสักรอบไปเพื่อน A โอ้โห ไม่น่าลุ้นเลยวะไม่น่าลุ้นเลยวะ ขอให้ Y ถ้า Y ลงมาแบบ Y ต่อ2ต่อ3นะเหมือน bet เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ bet 200ก็น่าจะแจ่มอยู่นะ รัวๆไปฮะรัวๆไป โอ้โห100 K แถวแรกแจ่มมา แต่ตัวไหนก็ไม่รู้ครับผมตอนนี้ ถือว่ายังเราไม่ท้อย่อท้อโอ้โหสวยงามครับผม3,800ดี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 โอ้โห 7,200 Y 2 3 4แล้วเป็นไงฮะอีก 3,700ครับผมแล้ว Y มาอีกแล้วไปอีก800ครับผมแล้วยังไงฮะโอ้โห Y แถว2มาช่วยชีวิตครับผมโอ้โหสวยงามไปอีก 2,000 นะตอนนี้ 18,000ครับผมแล้วไปอีก800ครับพี่ครับ K หรือ J Q มาเฉยเลยครับเมื่อครับโอ้โห ช็อต feel ฮะโอ้โหแล้วยังมาได้อีก 1,000 โอ้โหทำไมไม่ combo แบบนี้ฮะโอ้ยถ้าเขาฟรีแล้ว combo แบบนี้นะหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะฮะ 21K ครับเพื่อน ยังไง โอ้โหไม่ไหนต่อมา10รอบมา10รอบจะมาเท่าไหร่เนี่ยสวยครับผมตัว K 3,200ว่ะ 3,200ว่ะโอ้โหแล้วสวยครับผม 1,800 ฮะตัว A มาหรือเปล่าA ไม่มาว่ะเพื่อน A สวยเอา A มารอบนี้ สวย Q มา สั่งได้หนึ่งใจฮะ JK JK สวย Q ว่ะ โอ้โหช็อต feel มากเลยครับเพื่อนครับ มา เข้าฟรีสักตาไปเพื่อนไป ยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ย เหมือนจะมาเหมือนจะมายังไงมาหรือเปล่ามาแล้วเรียบร้อยฮะ สวยงามพวกผมไปอีก10 ปีฮะ ยังไงไม้แรกสวย คอมโบไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ดีฮะสวยโอ้โหดีถึงจะน้อยแต่ก็นานนะ โอ้โห โอ้ เจ็บจี๊ด สวยโอ้เธอเจ็บจี๊ด เจ เจไม่มาว่ะเพื่อน ยังไงโอ้โหไม่มาจริงเหรอเนี่ย ฟรีสุดท้ายฮะยังไงครับผมเรียบร้อยฮะหมดครับผม โอ้โห1,080น้อยเกินเพื่อนครับก็โอเคนะเพื่อนนะ เราก็บวกกันไปที่ประมาณ 71K นะ 70K นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า